สวัสดีครับพี่น้อง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม อืม เปลี่ยนมุม หลังจากที่เฮาขาย เอ่อข้างวัดแล้ว มันแดด <laughs> ก็เลยย้ายมา <laughs> อยู่ มุมนี้ครับผม มุม โอ้ก็ไปจอดรถไกลแท้ล่ะ <laughs> รถล้มซะเนาะขาเหี้ยน ขาเหี้ยน ขาเหี้ยน มันขาเหี้ยนพี่น้องขาเหี้ยน นั่นแหละบ่อยากกินนมเลย <laughs> บ่กินนมก็โตบ่สูงนะพี่น้อง นี่นี่โตสูงเนี่ยเพราะว่าเพิ่นกินนม แค่ว่าตัวเตี้ย สูงได้พอตะนี่นี่ แม่ตัวเตี้ยนึงจักหน่อย <laughs> นี่ครับผม ย่างไส้กรอก อืมไส้กรอกกินกับข้าว <laughs> ยังมี ว่าตัวเตี้ยเครียดอีก โอ้ตัวสูงตัวสูงสูงยาวเขาดี เอาว่าตัวเตี้ยเครียดอีก
อืม หาเว้าอิหยังไป
เอา เอา
เว้าตัวทีบตัว
เอาเอาว่าตัวเตี้ยเครียดอีก
ไปหยังตัว
เอาว่าตัวเตี้ยเครียดอีกตัวทีบตัวเตี้ย โอ้ย บอกว่าด้วยว่ากินนมเนี่ยเอา เครียดอีกเนี่ย เครียดง่ายครับ เอา เอาพูดสูงโปร่ง สูงโปร่ง สูงโปร่ง
เบิ่งนั่นน่ะเห็นบ่น่ะบ่เอามันออกบ่เอาออกจากฝักมันน่ะ
เนี่ย นี่
มันก็บ่เห็น
โอ้ พี่ โอ้ บ่เอาเคสออกเพิ่นว่า อืม ครับผม เพิ่นก็เลย เห็นหน้าเต็มเต็มบ่เต็มครับผม <laughs> คนสูงโปร่งครับ เอาสูง สูงโปร่งบ่อยากเข้ากล้อง
<laughs> ยังข่อย โอ้ย
ก็ว่า สูงโปร่งครับผม อืมคนสูงโปร่ง ว่าเพิ่น ว่าเพิ่นตัวเตี้ยบ่บ่กินนมเพิ่นเครียด
เว้าเองเออเองเนาะเจ้านี่
<laughs> เพิ่นเครียด
หาแตะเลียงข่อยแต่ละมื้อ
ขี่ ขี่รถแห้งเลยเมื่อกี้ขี่รถเหยียบล้มเนี่ย จังได๋วะ
เอาก็เจ้าบ่เอาข่อยก็เอาไปปล่อยเนาะที่ว่าให้หยังล่ะ
เอายังเอายังเอาไปมาเจ้าขาตั้ง
ข่อยก็เอาเอาให้ไปปล่อยก็บ่ เออ
ขาตั้งก็ว่าขาตั้งรถ
อืม
ตั้งขาตั้งรถบ่ได้ติง ก็บ่ทันหาหยังอยู่ก็บ่ทันหาหยังอยู่ นี่ล่ะกวนเมียอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อู้ บ่เห็นมีสูเลยเนาะ สูงโปร่ง คนสูงโปร่งเขาบ่สบอารมณ์พี่น้อง
ได้
สวัสดีพี่น้อง
ว่าเว้าให้แต่เมียเด้แต่หน่อยพี่น้องจักเลาเป็นอิหยัง
เอาค่อยว่า ค่อยว่าหยังค่อยว่าสูงโปร่งจั่งซี้
เอาสูงโป่งแล้วมันเป็นเกี่ยวหยังกับข่อยหินี่
ขาตั้ง
ขาตั้งมันเป็นหยัง
รถสิล้มแท้ แท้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 
อยู่ไส
ขามาถึงนี่กี่ตั้งขาตั้ง
เอามันสิเบี่ยงมาทางนี้มันขึ้นเนินเจ้าก็เห็นอยู่ดัว
เออคือบ่จอดนี่
ข่อยก็เลยย้ายไปจอดพู้น
ขาบ่ถึง
ไสสิจอดไส
จอดนี่จอดบังนี่
ก็ยังว่ามันเอียง
ขาบ่ถึง
เออเออคือเว้ายากเว้าหยาบเว้ามึนแท้หือ
ขาบ่ถึง ขาบ่ถึงแหมพี่น้อง
เว้าเป็นจั่งใด
ขาบ่ถึงก็เลยเครียด
หือ มักเว้าให้แต่คนแท้เป็นจั่งใดนั่งอยู่ซื่อๆได้แขวเทิงๆนี่เป็นหยัง
ขาบ่ถึงพี่น้องขาเพิ่นบ่ถึงแหมขาจั่งรถบ่ถึงเพิ่นก็เลยเครียด
อืมเห็นบ่ เว้าให้แต่เมียซั้นจั่งซี้
ว่าแต่หน่อยบ่ไป บ่บ่แต่หน่อยบ่ไปจับลงจากรถ
น่ะ
แม่นเมื่อกี้ถ้าเกิดบ่ไปจอดพุ่นดอก
ข่อย ข่อยบ่ทันได้ว่าหยังเจ้าอยู่แล้วหน่อยฮะเจ้าเป็นจั่งใด
ก็จะลงไปจอดพุ่นดอกจ้างขารถบ่มันล่มรถที่ล่ม
เอา เอา เอาเจ้าไปถอยมาแล้วเจ้ามาจอดคันบ่ล้มข่อยให้ข่อยให้เจ้าเหยียบข่อยเลยเอาไปเอาคันเจ้าเฮ็ดได้เอาเอา
เอา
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 ถอยมานะถอยมาแล้วก็มาเฮ็ดคือบ่ต้องบ่ต้องเบี่ยงหน้าเบี่ยงหลังนะ
เอา เออ เออเออ
เอาเอาเอาถอยมาถอยมาบ่ให้กลับแหมจักบาทละบ่บ่ให้เฮ็ดจังซี่ให้เฮ็ดคือข่อยนั่นนั่นบ่ให้หันหน้าไปทางพุ่น
นี่ดิ
สองร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
ฮะ
สองร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
สองร้อยเจ็ดสิบแปด
อิหยังแพงแท้
จักแล้วเสียแน่ๆบอกเสียเอาเสียกับกระเป๋าโอ้กระเป๋าโอนให้น้องบอก
แม่น
โอนจังไงล่ะเบอร์หยัง
สแกนครับ
อืมสแกน
เอาอันคนนั้นไปไสซั่น
หยุดครับ
อ๋อ
คืออาทิตย์หนึ่งหยุดมือคนละมือบอก
อืมเดือนเดือนละสองมื้อ
โอ้เดือนละสองมือ
อ๋อว่าแม่นอาทิตย์
ครับ สิบห้า
สองเท่าใดเกาะ
สองร้อยเจ็ดสิบแปด
สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
เอ้าเสียนี่นี่คือว่ามามื้อนี้คือบ่มาชินหนองจอกบ่
ครับผม
ไปแล้ว
ไปใส่กรอกน้ำสองมื้อ
ใกล้หมดแล้ว
บ่ครับ เหลือหลายอยู่
ขอบคุณครับ เอาหอดใจแล้ว เอาหอดยังจะน้อย เอาหันหน้าเลยมึงเด้อพี่น้อง หันหน้า
ท่านไหนอ่ะ
เนี่ย พอมึง
ก็นั่นดิ
บ่แม่นหันหน้าไปทางพุ่น มึงเด้อพี่น้องเด้อแล้วว่าเพีย เบิ่งเพียสิบอกให้เราหันหน้าไปทางพุ่นหันหน้ารถแหม
ฮะ
หันหน้ารถไปทางพุ่นคือแม่เฮ็ดน่ะ เอา มึงเด้อ เอาเบิ่งเบิ่งผู้เพิ่นสูงเด้อพี่น้อง เบิ่งผู้เพิ่นสูงเด้อว้าให้ครับ
เอา ข้าบอกเลยไม่ไปเช็คอยู่โน่นเลย
เนี่ย นายเจ้ายังเฮ็ดบ่ได้เนาะ บ่แม่นย่างขาเดียว นี่บ่ นี่บ่ ไปใช้อ่ะ
ผู้ใด
นั่นรถนั่น
รถยังเหรอ
รถส่งของ
เอา รถส่งของนี่เป็นหยัง
ที่โทรหาแม่บ้าน
เอาคันนี้บ่แม่นโทรมาหาเจ้าซะบ่ สั่งเสียให้ลูก สั่งเสีย
อย่าคิดมาก
เสียคริสต์มาส
พ่อเอานะ
แต่ว่ามันบ่ได้ถือหรือมันบ่เสียแดงซื่อๆไปหาซื้อหมวกให้เพิ่น เด็กน้อยเขาเจ้าจัดงาน Merry Christmas แหม ไส้กรอก ครับผมไปก่อนสวัสดีครับ